สวยยัง
อืมครับ สวัสดีค่ะ นี่ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ
อ้าว ดูดิ
เออ สวยได้อยู่ค่ะ ได้อยู่เท่ากับ
อันนี้ที่สองละ
อะไรนะ มื้อนี้สิแม่นกินตำบักหุ่งให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งนะจ๊ะ ตำบักหุ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง นี่เด้
ไม่เห็น
โอ้ยหน้าคือเขียวแท้ โอ้ย
ไม่เห็นไม่
ออกจากไฟแล้วหน้าเขียวเขียว มันไม่เห็นตำบักหุ่งเลย ขาตั้งกล้องจะมีกระบอกมาตัดมาตาหาลาก
เอาตายหาลากละ
ตำบักหุ่งจ้า สวัสดีจ้าเจนี่โจโซแซ่บ อืม
ยังไง
มันบ่เห็นดอกไว้นี่ล่ะ ไปใส่กับบดีบัดนี้กู ตกลงใส่หม้อตำบักหุ่งกูซะ
ไม่ฟงถึงตาข่อยซ้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายจินิโจโซแซ่บคือกันบ่
อืม
มื้อนี้จะมาเล่นตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งยั่วๆกิน โอ้ย
ขาดขาดน้ำจีน
มีขนมจีนมะคุกนี่แซ่บเลยเด้เนาะ
อืม ขาดขนมจีน พอสองพันหรอกมันหายากอยากไปซื้อ
ก็บ่เพิ่นคิดออกเลย
อืม จักเขาบ่จัก
อ่ะ อืม
ก็บอกกลัวข่อยก็ต้องลืมเนาะ
เผ็ดอืม ผักใส่นี่แซ่บๆเนาะกินกับตำบักหุ่งเนาะ
ผักอันมะระเนี่ย
เออมาละ บ้านแม่เขาเอิ้นผักใส่เด้
ผักมะระ
ผักใส่ ภาษาอัน อันภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นอันผักสะไลเนาะ
อืม
หมากผักสะไล ผักสะไล แต่ภาษากลางเขาเรียกว่ามะระขี้นกนะคะ ตำบักหุ่งนี่ก็ยืนหนึ่ง
ข่อยลูกข่อยเลือกครึ่ง ครึ่งโคราชครึ่งเชียงใหม่
ฮะ
บ้านข่อยเว้าไทยเดะ
บ่
คนเหงาข่อยเว้าไทยหมด เพราะว่าคนเหงาพ่อข่อยอะเป็นเวียดนาม
บ่
เขาเอิ้นข่อยว่าพวกแก้ว
สรุปแล้วเป็นคนไสกันแน่นี่
จักว่ะ
จักสิโคราชจักสิเชียงใหม่จักสิแกวจักสิอุบล
อืม อุบล นั่นว่ะ ย่าข่อย ย่าข่อยนี่เป็นเป็นเวียดนาม
บ่
อืม ปู่อะเป็นโคราช พ่อเกิดที่โคราช พ่อเลยไปเป็นทหารอยู่เชียงใหม่ พาแม่กลับมาอยู่ร้อยเอ็ด มาเป็นทหารอยู่ร้อยเอ็ดนายสิบสิบเอก ร้อยเอ็ด หลายสิบปีอยู่ มันนี่ก็ย้ายไปอยู่อุบลจะเป็นร้อยเอกอยู่อุบลอีก
เหมือนกันเลยปู่เป็นคน ปู่เป็นคนโคราช
อืม
ย่าเป็นคนสกล
อืม
ก็เลยตั้งปากปักฐานอยู่ที่สกลนครนะ
แต่ว่าแต่ว่ารู้แต่ว่าเหง้าข้อยนี่เหง้าพ่อข้อยนี่เป็นเวียดนามเขาเอิ้นว่าข้อยว่าพวกแกวเขาเอิ้นว่าอีแกว
บอก อีแก้ว
อืมแกวพวกเวียดนาม
อืม
แต่แต่ว่าแต่ว่าข้อยรู้แต่ว่าญาติทางทางย่าข้อยนี่อยู่สกล
อืม
อยู่ลาวอยู่หั้นนะแหมยายอืม
เออ
เจ้าเป็นเวียดนามข้อยบ่เคยไปหรอกพ่อข้อยไปดู๋อยู่ไปอุไปสกลนี่นะ
อืม
ข้อยบ่เคยไป
โอ้ยเผ็ด
ข้อยรู้แต่ว่าอยู่นิคมคำสร้อย
กะปิกับตำบักหุ่งแก้เผ็ดพี่น้อง
นามสกุลนามสกุลข้อยหลายคักว่าซั้นว่านิคมคำสร้อยว่าซั้นว่าข้อยก็เลยว่าอืมเดี๋ยวมื้อหนึ่งข้อยสิไปอยู่ดอกข้อยเลยว่า
อ้าวเฮ้ยเผ็ด เดี๋ยวมื้อใดรวยจั่งสิซื้อกุ้งมารีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะ กับปลาแซลมอนเนาะ
อืม
รีวิวกินกุ้งกับปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็กุ้งมังกรเลิศๆเดี๋ยวมื้อใดรวยก่อน
ช่วงนี้ติปบ่ได้เจ้ย
ฮะ
ช่วงนี้บ่ได้เติมทิป
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทิปค่ะพี่น้อง ก็เลยกินส้มตำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวซาซิมิให้ดูนะคะ
ถ้าสั่งจากร้านมาเลยไหมแม่
ฮะ
ที่เขาหั่นมาจากร้านได้ไหมแสนอันประมาณสามหมื่นวอนห้าหมื่นวอน
อะไรแซลมอนเหรอ
ปลารวม
อืม
ซาซิมิรวม
อืมอีกนิดหนึ่งก็ตก
อุ้ย <laughs>
<laughs> อีกนิดหนึ่งก็ อีกนิดหนึ่งก็ลงหม้อ
เอาเอาตั้งดีๆให้มันมั่นคง
ก็นี่ไง
อืม
เออ ได้อยู่ ครับครับ
โอ้ยกลัวว่ะ
ไม่คว่ำ
โอ้ยกลัว
ฮะ
อธิบายเนี่ย <laughs>